วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำลาบกระเจี๊ยบเขียว เห็นสายสุขภาพเขาทำกันแบบโรยงา เราก็เลยอยากลองทำบ้างแบบโรยข้าวคั่ว มันจะอร่อยไหม ไปทำกันเลย ก่อนอื่นเลยเราก็จะล้างผักที่จะใช้ทั้งหมด ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่กระเจี๊ยบเขียวลงไป พอสุกแล้วก็ตักขึ้นน็อกน้ำเย็น เอาผักโสมไทยลงไปลวก ลวกแป๊บเดียวจริงๆนะ แต่เราลงนานไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ขึ้นน็อกน้ำเย็น ลืมบอกไปว่าในน้ำต้มเนี่ยเราใส่เกลือลงไปนิดนึงนะ เพื่อที่จะไม่ให้ผักมันเขียวแบบสีช้ำๆ ลวกผักเสร็จทั้งสองอย่างแล้ว เราก็จะไปทำน้ำลาบกันไปกันเลย ใช้น้ำสต๊อกที่เราต้มกระดูกหมู เติมผงปรุงรส น้ำปลา มะนาว พริกป่น ข้าวคั่ว ผักชีต้นหอมซอย เสร็จแล้วเรามาจัดจานผักกันเลยจ้า โสมไทยช่วยบำรุงธาตุกระเจี๊ยบเขียว มีใยอาหารสูง ลดอาการท้องผูกควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ในจานเนี้ยจะมีกระเจี๊ยบเขียว โสมไทย แตงกวาสไลด์ หอมแขก ใบมะกอก ใบชะพู โหระพา สมุนไพรดีๆทั้งนั้น เสร็จแล้วเราราดด้วยน้ำลาบกันเลย มาได้เวลาชิมแล้ว เริ่มจากกระเจี๊ยบเขียวก่อนเลย ลาบกระเจี๊ยบเขียว อร่อยมากทุกคน บอกเลยว่า กินแล้วรู้สึกฟินมากนะ ไม่ธรรมดา
อันนี้ก็โสมไทย ใบมะกอกทุกคนเมื่อก่อนไม่รู้หรอกว่าเป็นใบมะกอก คิดว่าเป็นใบมะม่วง ถึงเวลาของใบชะพูแล้ว ใบชะพูกินกับหอมแดง แล้วก็โสมไทยห่อให้ด้วย อร่อยอร่อย เราทำใส่น้ำลาบข้าวคั่วหอมดีนะ อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้แตงกวาสไลด์ว่าไป อร่อย